ตามช่ยงตีหลักหกเลยนะครับช่วงนี้ช่างตีหลักหกไม่ค่อยสบายป่วยนะถ่ายท้องมีกทีหกครั้งครับสวัสดีครับมาเจอกับชตีลักหกนครับไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับแช คือทั้นตีสวยนะครับแล้วก็ทำคือว่าทำไม่ไหวนะครับเดี๋ยววันนี้ก็พาไปดูป่านุมกันนะเก่งีอ่ะสอ่ะนะครับป่านุ่มปานุ่มแล้วคีให้ทรงเวลานึงขันตีได้ต้องไปได้หนุ่มมา cái <laughs> việc này thì phải <laughs> học tập mình chẳng biết chẳng มาขาวมากระโดดไัวอยูอแ่แล้วว่าไงกันกดยใส่อะไรด้ย ไปทำเผื่อมากนดีนะนี่ับมาม่กกินน้ำหอมอ่ะ ไข่กุง้กง,กง,ยงยังไงไข่ตีไดได้ไข่กุ้งมาเถียงแยกตีแยกตีรู้ดีป่าไดไหมไข่กุ้งไข่กุ้งอะไหนมาดูนะครับคลิปนี้ยาวๆหน่อยมาดูป่าโดยธรรมสิฝีมือมันก็นโอเคไหม 我的身体，我开心的大地，我开心。<music> <music> ไม่มีไม่มีดับร้อนโอเคนะครับคลิปนี้แท็กตีต้องขอตัวจบก่อนนะครับก็เจอค,คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับถึงร่าแม้ทังตีไม่ได้ตรงคลิปก็ไปดูคลิปกับกาบทังตีได้โอเคคนระับ